ข้อมูลเผยการปราบปรามการขุดบิตคอยน์ของจีนทำให้เหมืองขุดในอเมริกาเหนือขุดบิตคอยน์ได้เยอะขึ้น ในช่วงเดือนที่ผ่านมาดูเหมือนว่านักขุดบิตคอยน์ในอเมริกาเหนือจะมีความสุขไปกับการขุดบิตคอยน์ขึ้นมาเป็นจำนวนมากโดยบริษัทเหมืองขุดคริปโตที่จดทะเบียนทั้งหมด 5 แห่งสามารถขุดบิตคอยน์ได้รวม 1,802 BTC ในเดือนนั้นเพิ่มขึ้นเฉลี่ย 58% เมื่อเทียบกับเดือนมิถุนายนข้อมูลอัปเดตที่เผยแพร่โดยบริษัทเหมืองขุดชั้นนำทั้ง 5 รายได้แก่มาราธอน อาโก้บล็อกเชน บิตฟาร์ม ฮัท8และริออตบล็อกเชนได้ชี้ให้เห็นถึงผลผลิตที่เพิ่มขึ้นอย่างผิดปกติในเดือนกรกฎาคม ซึ่งเกิดขึ้นท่ามกลางการปรามปราบการขุดบิตคอยน์ในประเทศจีนริออตและมาราธอนติดอันดับสูงที่สุดโดยขุดบิตคอยน์ในเดือนกรกฎาคมได้เพิ่มขึ้น 82% และ 66.42% ตามลำดับและที่น่าแปลกก็คือในเดือนมิถุนายนเหมืองขุดทั้งสองขุดบิตคอยน์ได้เพียง 243 และ 265.6 BTC เท่านั้นแน่นอนผลผลิตบิตคอยน์ที่เพิ่มขึ้นเป็นผลพ่วงมาจากปราบปรามการขุดบิตคอยน์ในประเทศจีนประเทศที่ในอดีตเคยเป็นครองส่วนแบ่งอัตราแรงขุดมากที่สุดในโลกซึ่งการปราบปรามที่เกิดขึ้นนั้นได้ทำให้ภูมิทัศน์การขุดบิตคอยน์เปลี่ยนไปตลอดกาลเนื่องจากอัตราแรงขุดที่ร่วงลดลงอย่างรวดเร็วหลังจากการปราบปรามเหมืองขุดบิตคอยน์ของรัฐบาลจีนสิ่งนี้เป็นเหตุนี้ทำให้ค่าความยากในการขุดบิตคอยน์บนเครือข่ายถูกปรับลงทำให้ขุดได้ง่ายขึ้นดังนั้นบริษัทเหล่าที่ดำเนินการขุดอยู่ตามปกติจึงได้เห็นอัตราแรงขุดบิตคอยน์รายวันของพวกเขาเพิ่มขึ้นอย่างมากซึ่งรวมถึงบริษัทในอเมริกาเหนือทั้งหมด 5 แห่ง